สวัสดีครับ LINE TODAY POP ครับผมมาริโอครับ
ผมเป้นะครับผมนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง
เสือ
เสือ
ผมมาริโอรับบทเป็นเสือมเหสวนครับ
ครับผมเป้อารักษ์นะครับรับบทเป็นเสือใบครับผม
ตอนเด็กผมดูหนังมันจะมาแบบนี้ครับ อย่างเงี้ยครับ
โอเคผมขอท่าเสือแล้วกันนะฮะ
อันนี้เสืออะไร
เสือใบ
นิ่งอย่างนี้เลย
ใช่อย่างนี้แหละนี่กำลังจ้องเหยื่ออยู่อย่าให้มาใกล้นะ
เร็ว ยิง ไม่โดน เฮ้ยเกินคำ
เฮ้ย คล่องกะล่อนโค้ง
เฮ้ย อะไรโค้ง
กระสุนโค้ง
กระสุน เออกระสุน กระสุนก็โค้ง ภาพยนตร์เสือครับ
แน่นอนครับเป็นเป็นสารคดีสัตว์โลกครับ
ไม่ใช่ครับเสือนี่คือเสือเป็นโจรนะ
เออ อ๋อโอเคโอเค
โจรที่แบบออกปล้นครับ หรือว่าบางคนก็จะมีอุดมการณ์ในแบบของตัวเองครับ สี่เสือ
นี่คุณมเหศวรอุดมการณ์ของคุณคือ
ของผมอะฮะ ผมมีปมในใจที่ผมต้องเคลียร์ฮะ ผมมีสิ่งที่ผมต้องล้างแค้นอยู่
นะ ใครอยากรู้ก็ดูในหนังนะครับผม
ใช่ครับ มันสนุกมากๆครับ น้ำตาไหลอะ มันเลยไปไม่ มันไม่ไปดูไม่ได้
ผมว่ามันใหญ่โตครับแล้วก็ไปสุดจริงๆครับทุกวันเหมือนเป็นฉากจบของหนังทุกวันเลยครับมันใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นตั๋วทุกใบคุ้มค่าแน่นอนครับ
ผลงานนะครับ ตอนนี้ก็ฝากไว้เลยครับ เรื่องเสือนะครับ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ เอ่อ ไม่ต้องดูภาพยนตร์เรื่องขุนพันธ์มาก่อนก็ได้ มาดูเรื่องเสือได้เลย เพราะว่าเขาเกิดก่อนขุนพันธ์
นะ
ครับผม
ก็ฝากเสื้อนะครับที่ลงนมบอยทำร่วมกับภาพยนตร์เรื่องเสือนะครับผมมีทั้งหมดสี่ลายนะครับเสือดำเสือใบเสือมเหสวนแล้วก็เสือฝ้ายนะครับผมมาจับใจใช้สอยกันได้นะครับผมขอบคุณไลน์มากๆ